อย่ากังวลไปเลย เงินก้อนนั้นอีก2 วันเพื่อนพี่ก็คืนแล้ว ถึงเวลานั้นพี่คงมีเงินจ่ายค่าเทอมลูกแหละ
นี่พวกคุณก็ทำงานขนของกันแล้วนี่ทำไมยังสั่งบะหมี่เปล่าไม่ใส่เนื้ออีกล่ะ
เอาหน้าชอบทานแบบนี้แหละ
ฉันจะกินยังไงมีแต่บะหมี่เปล่าจืดจะตาย
นี่ไงเติมซีอิ๊วหน่อยก็ไม่จืดแล้ว โหเพื่อนอีกไม่กี่วันลูกฉันจะเปิดเทอมแล้วอะเงินที่นายยืมฉันไปล่ะ
คนกำลังยุ่งอยู่ไม่ว่างแค่นี้นะ คุณทำงานกันเถอะ คุณไปไหนมาทำไมเพิ่งจะกลับบ้าน
นี่คุณเงินก้อนนั้นเพื่อนผมคืนแล้วนะ
จริงเหรอ
นี่
งั้นวันนี้เราพักสักวันเถอะไปกินของอร่อยๆกัน
ไปสิ
คุณ ไปกินบะหมี่ร้านเดิมกันเถอะ
อืม
นี่พวกคุณวันนี้ร้านผมขายดีมากเลยเนี่ยผมเลยแถมเนื้อให้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่คิดตังค์ด้วยนะ